ทำปลาจุนไง
ยิ้มหวานหน่อยลูก แดงโอ้ เห็นไหม
บ๊ายบาย
เลิศ แดงกาแฟกระบอก
ชนแก้ว เย้ ทำปลาจุนไง แลบลิ้น ยิ้มหวาน ยักคิ้วยักคิ้ว หลับตาหลับตา
ดูช้างกินหญ้าดิก็กินเยอะ
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I just
เรากำลังจะไปดูโปรแกรมนั่งช้างนะคะ
ได้ค่ะมีของให้เลือกค่ะ ถ้าไปพระเจดีย์อย่างเดียวอันนี้คนละ100แต่ถ้า20 นาทีจะคุ้มกว่าค่ะ ไปวนรอบพระเจดีย์แบบนี้ค่ะแล้วพาไปไหว้พระ
400ค่ะเดี๋ยวหนูคูณเป็นคูปอง100พี่สามารถซื้อของในตลาดได้หมดเลย
อ๋อ
นี้ 20 นาที 200
แล้วก็เราได้ลุยน้ำด้วยใช่ไหมอืม
Not tonight. You're gonna hear me.
ไปเลยเรากำลังจะไปขึ้นช้างกันนะคะ
It off goodbye.
พี่ช้างมาแล้วจ้า
Can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger. Just to be
นี่ครับ นี่มาขี่ช้างนะคะ ยิ้มหวานหน่อยลูก
Do is crash now
บายบายหน่อยได้ไหมบายบายหน่อยได้ไหมลูก
I know that I am getting better.
พี่ช้างไปกินหญ้า
We know that we can get crazy when some things seem hazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight.
ไปไหว้พระกันนะ คะ ตรงนี้พี่ควานเขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
หลวงพ่อขาวใช่ไหมหลวงปู่ขาว ตรงนี้เรียกว่าเจดีย์วัดช้างล้อม
เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ ถ้าช้างมาก็ต้องมาขอขมา
มาไหว้ก่อน
ก่อนที่จะรับนักท่องเที่ยวเดินแถวๆนี้นะคะ
ว่าจะพื้นได้พี่ใช้เวลา
น้องช้างกำลังจะพาเราลงน้ำสระบัวนะคะ
Makes us stronger. Just to be Together. I'm getting better, you getting better, we getting better this time. I'm getting better, you getting
วนกลับมาที่ตลาดน้ำแล้วนะคะ นี่บ๊ายบายพี่ช้างตัวนั้นหน่อยลูก ไหนตัวนั้นอะบ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายพี่ช้างบ๊ายบาย
I'm getting better,
อ้าว
you getting better,
ขอบคุณครั บ
เออขอบคุณ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็
Can we
จับไหม
this?
จับได้ลูก
Can't pass us by.
นี่เราได้รูปที่ขี่กับช้างด้วย
มีขี่ช้างด้วย
คนละ20ใช่ไหมคะ
ใช
กำลัง่จะไปดูไปเลยไปดูเสือต่อนะคะ
มีกรงใช่ไหมไม่ได้ปล่อย
Our time can't pass us by. This bond
มีคูปองให้ด้วยนะคะ ตอนขี่ช้างเราก็เลยเอามาซื้ออาหารให้เสือนะ ทีนี้ป้อนเสือเลยลูก
Can we drop this? Our time
กินไหม
can't pass
นั่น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 มาแล้วอึ๊บไม่มีแรงโอ้เห็นไหมลูก เห็นไหม
<laughs> อ่าเดี๋ยวป้อนต่อใช่ไหม
แอบกินค่อยป้อนอ่ะ
เยอะมาก
เอาหนูกินดีๆอย่ากัดไม้แข็งครับ
อ้าว
งั้ม
ค่อยๆกิน
โอ้
ที่นี่อุ้ยมาดูเสือด้วยอ่ะ
ดูดิ ดูพี่เสือตัวนั้นกิ้งไปกิ้งมาเห็นไหม
ดูตัวนั้นที่ดูเขาอ้อนเห็นไหม
ก็เหนียวแต่รู้ฉลาดครับ
เวท
แล้วก็เอาคูปองอีกใบมาซื้ออาหารให้ช้างนะคะ ก็หยิบได้เลย
เห็นไหมกล้วย อันนี้เอาไปพี่ให้พี่ช้างนะพี่ช้างจะรับ
มาเลยช้างกินเลยอุ้ยให้อาหารช้างไม่กลัว อ่ะ
โอเค
เขากินแล้วเห็นไหม
โอ้หนูจับนี้พี่จับนี้ จับนี้แล้วพี่ช้างจะ เอ๊ะ
กินใหญ่เลย
รับหน่อย
หมดแล้ว
ให้พี่ช้าง
ปล่อยลูก
ให้พี่ช้างให้พี่ช้างลูกพี่ช้าง
ให้เขาโอเคเอ้า
เอ้า หนูไม่ต้องกลัวหนูจับนิ่งๆเดี๋ยวพี่ช้างดึงไปเองเห็นไหม จับเหมือนพ่ออ้าวเห็นไหม ไม่ต้องปล่อยมือเดี๋ยว
<laughs> เรียกเขาลูกเรียกเขา เออบายอ่ะ
อ่ะไปให้พี่ช้างดีๆให้พี่ช้างดีๆ
อ่ะ
อ้าว อ๋อเรานั่งแล้วลูกเรานั่งแล้ว
นั่ง จะนั่งอีกเหรอ
เรานั่งแล้วอ่ะ
เข้าไปฝั่งนู้นมั่ง
เข้าเบามือบ๊ายบาย
หลังจากขี่ช้างให้อาหารช้างดูเสือแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปในตลาดน้ำอโยธยานะคะ มาเจอไอติมจ้า มีกะทิเผือกขวบ9 เดือนแล้วค่ะเอากะทิค่ะ
แล้วก็เผือกกัน
ค่ะ2 แก้วค่ะ
นี่ อันนี้ครับนี่จะกินมาแล้ว
ติมลูก
ตรงนี้ดู
โรตีสายไหมแป้งนมสดนะคะ ขายยังไงคะ เอา4 ถุงเลย เอา4 ถุงเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
วางเลยลูกวางเลย อืม
มันร้อน นี่ไม่เป็นไร มันเดี๋ยวดิ ดู
อืม
อร่อย แล้วเรียกไก่
อ๋อไก่นั้นด้วย
อยู่ตรงถ้วย
อ่ะกินได้ทำแล้วโอ้
ตบมือให้ตัวเองตบมือให้ตัวเองด้วยลูก
อร่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังเลยเย้
เอาไหนลูก เอาหมุนดิลูก
เขย่าลูกเขย่าเลย
เท่าไหร่คะ
นี่มานี่
เขาบอกว่ากาแฟไหม
อืม
นี้ก็ได้ค่ะ เอากาแฟโบราณใส่กระบอกค่ะ หวานน้อยนะคะพ่ออะไรไหม
ไม่เอาจ้ะ
มีให้นั่งกินกาแฟตรงนี้ด้วยนะ คือช่วงโควิดแล้วคนไม่ค่อยมีเลยนะคะ ไหนดูพ่อเล่นสิลูก หนูเล่นเองก็ได้อะ
ตีมือ
ได้มาแล้วจ้ากาแฟกระบอก35นะคะ เดินผ่านไปเลย